ณห้องใต้หลังคาที่เต็มไปด้วยของเก่า ข้าวฟ่างได้พบกับเก้าอี้ไม้ตัวหนึ่งที่ดูแปลกตา มันดูลึกลับและมีมนต์ขลังอย่างประหลาด ยิ่งสำรวจใกล้เท่าไหร่ข้าวฟ่างก็ยิ่งรู้สึกถึงพลังงานบางอย่างที่แผ่ออกมาจากเก้าอี้ มันไม่ใช่แค่เก้าอี้ธรรมดาธรรมดา ความปรารถนาที่จะเป็นเจ้าของเก้าอี้ตัวนี้ เริ่มก่อตัวขึ้นในใจเขาอย่างรุนแรง ราวกับมีบางสิ่งดึงดูดให้เขาต้องได้มันมา เมื่อเขานั่งลงบนเก้าอี้ ดวงตาของเขาก็เปล่งประกายด้วยความโลภ เก้าอี้ตัวนี้ได้มอบสิ่งที่เขาต้องการ แต่แลกมาด้วยบางสิ่ง ทุกคนที่เคยอยู่รอบตัว เริ่มตีตัวออกห่าง เขากลายเป็นที่รังเกียจเพราะความโลภที่เข้าครอบงำ เก้าอี้ตัวนี้ได้พรากทุกสิ่งไปจากเขา เก้าอี้ตัวนั้นก็กลับกลายเป็นเก้าอี้ไม้ธรรมดาธรรมดา ไม่หลงเหลือมนต์ขลังใดๆ มีเพียงบทเรียนอันล้ำค่าที่เขาได้รับ เก้าอี้ไม่ได้มอบความโลภให้เขา แต่มันได้เปิดเผยความโลภที่ซ่อนอยู่ในตัวเขาเอง